กราบสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สมาคมหมู่บ้านช้างขุนชัยทองนะคะ วันนี้นะคะเราได้มาตัดหญ้านะคะ ท่ามกลางฝนกำลังโปรยปลายนะคะ ที่แปลงปลูกหญ้าโฮมสเตย์นะคะ ของหมู่บ้านช้างขุนชัยทองค่ะ สนับสนุนโดยมูลนิธินะคะ พุทธรักษาและมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เพราะว่าช้างในสมาคมของเรามีทั้งหมด 17 เชือกนะคะ วันนี้ เราก็จะมา แบ่งปันนะคะหญ้านะคะของโครงการของเรานะคะ ให้กับช้างทั้ง 17 เชือกเนาะ นี่ควานช้างก็กำลัง เตรียมรถนะคะ ยังไม่มีคนดูเข้ามาเลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของสมาคมเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อาจจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้ดูนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งอาหารช้างกันนะคะ นี่รถนะคะ เราเตรียมรถมาใส่แล้วนะคะ เป็นอาหารช้างนะคะ ต้องขอบคุณมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่ ที่ได้ร่วมสนับสนุน อาหารช้างนะคะ และก็ขอกราบขอบคุณมูลนิธิพุทธรักษานะคะ ที่มีโครงการปลูกอาหารช้างให้เราตั้งแต่ช่วงโควิด ระลอกแรกนะคะ นี่ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ช้างนะคะ ซึ่งเป็น สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ที่ ไม่มีลูกค้านะคะ เราก็ได้อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ อยู่ในสมาคมเนาะ วันนี้ก็ได้มาแบ่งอาหารช้างนะคะ ที่เราปลูกเนาะ นี่นะคะ ท่ามกลางฝนที่ตกนะคะ โปรยปลายนะคะ แต่ก็ เป็นความสามัคคีของเรานะคะ มาช่วยเหลือกันในโครงการของเราค่ะ เป็นสมาคมหมู่บ้านช้างขุนชัยทองนะคะ ที่ตั้งสมาคมนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านขุนชัยทอง ตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีช้างในสมาคมทั้งหมด 17 เชือกนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มี ลูกช้างตัวเล็กๆนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นมานะคะ ในสมาคมด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเชือกที่ 18 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ควานช้างนะคะ นี่คุณพ่อแทนนะคะ เจ้าของช้างน้องใบเตยค่ะ นี่คุณพ่อก็ได้เอาอาหารช้างขึ้นรถแล้วนะคะ ช้างในโครงการของเรามีทั้งหมด 17 เชือกนะคะ ก็จะมีพายบึงเพชร สีดอมันนี่ สีดอทองดี พังน้ำเพชร พังวังทอง พาย โพทอง พายหรือพังอ่ะ พังโพทองใช่ไหม ไหนเจ้าของ <laughs> มีช้างชื่ออะไรบ้างคะ <laughs> นั่นไงค่ะ จำชื่อช้างในสมาคมตัวเองก็ไม่ได้หมดนะคะ อันนี้เจ้าของช้างตัวไหนคะนี่ ช้างคุณชื่ออะไรบ้าง น้ำผึ้ง แล้วก็อะไรอีกเชือกหนึ่ง ทองคำ นี่ดวงแข ดวงแขยกมือหน่อย นี่แม่ FC เข้ามาดูแล้วนี่ <laughs> นี่เราก็จะมีช้างทั้งหมด 17 เชือกนะคะ ในโครงการของเราเนาะ เราก็จะแบ่งเป็น 17 กองนะคะ ขอบคุณสำหรับ1คนดูนะคะ ไม่รู้ว่าใครนะคะ ยังไงพิมพ์มาทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้ก็รถก็จะมารอรับหญ้านะคะ เป็นช้างในสมาคมเนาะ ต้องขอบคุณไปยังมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่นะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนสมาคมหมู่บ้านช้างขุนชัยทองมาโดยตลอดนะคะ และก็กราบขอบคุณไปยังมูลนิธิพุทธรักษานะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณนะคะ เพื่อมาเป็นการ ปลูกอาหารช้างให้เรานะคะ ท่านคิดการไกลมากค่ะ ท่านให้เราปลูกไว้ตั้งแต่ระลอกแรกของช่วงโควิดเนาะ ตั้งแต่ไม่มีลูกค้าเข้ามาค่ะ สมาคมเราก็เริ่มปลูกอาหารช้างนะคะ เพื่อที่จะให้ช้างได้กินกันนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเราแบ่งอาหารช้างกันแล้ว เราก็จะเอาอาหารขึ้นรถนะคะ หาคันนั้นไปแล้วนะคะ 1คัน นู่น ตรงนู้น นี่นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมนะคะ ภายในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมพาช้างเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายรูปนะคะ ให้พ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกหนัก ไม่ค่อยหนักค่ะบรรยากาศกำลังดีค่ะ ฝนตกปลายๆนี่เป็นแปลงปลูกอาหารช้างของเรานะคะ นี่ จะพยายามไลฟ์นะคะ ให้ได้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ เกิดขึ้นในโครงการของเราเนาะ คันนั้นเต็มแล้วนะคะ ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคอกช้างนะคะ ก็จะมีสระน้ำช้างนะคะ ภายในบริเวณ ก็จะมีกองทรายนะคะ นี่ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ งั้น ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ